สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่iimnayy ครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Doraemon story of seasons นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ทำอะไรเสร็จเร็วนะครับ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกะว่าจะไปขุดแร่ซะหน่อย แล้วผมก็ขุดมาตั้งนานแล้วนะครับ เพิ่งจะเจอทางลง stamina ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย ก็เป็นตามคาดนะครับ ขุดได้ไม่กี่ทีโนบิตะก็จะเป็นลมแล้ว และวันนี้ผมก็ทำแบบเดิมนะครับ หลังจากขุดแร่เสร็จเราก็จะแวะเก็บของป่าเอาไปขายนะครับ ไหนๆเวลาก็เหลือนะครับ ไปตกปลาดีกว่า เพื่อเราจะได้ปลากระทงนะ นี่เอามาให้เจ๊เขา
こんにちは。
ตอนบ่ายก็ตั้งใจไปตกปลาอีกนะ
よし。
อะไรปลากระพง เดี๋ยวนะ เจ๊เขาจะเอาปลาอะไรนะ ปลากระพงหรือปลากระทง ไปไหนละ เอ้ยเจ๊ อันนี้ให้ครับ อ้าว ไปไหนแล้ว อันนี้ให้ครับ เอ้ยเดี๋ยว
どうも。
เอ้ยขอบคุณนะ แค่นั้นเองเหรอ น่าจะไม่ใช่ จดหมายวันนี้ว่าไง วันนี้ครบรอบแต่งงาน10 ปี มีความสุขทุกวันเลย น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วย ต้องปลูกหัวเทอร์นิปเพิ่ม เดี๋ยวนะ เกี่ยวอะไรกับหัวเทอร์นิป วิเจ๊เอาปลาผมไปกินแล้วอะ และหลังจากนั้นผมก็ไปตกปลาต่อนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะได้เลยนะ อาจจะต้องอัปเกรดเบ็ดก่อน ไม่มีปลาเลยฮะ นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับ งั้นวันนี้ผมนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่วันพรุ่งนี้
おやすみ。
เช้านี้ผมก็กะว่าจะรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วจะเข้าไปในเมืองซะหน่อย แต่ก็เจอกับเหตุการณ์บางอย่าง อะไรกันเนี่ย
おはよう。
อรุณสวัสดิ์ครับคุณพาเซ่รันเจ
おはよう。
อรุณสวัสดิ์โนบิตะ
おはよう。
อรุณสวัสดิ์จ้า
<laughs>
วันนี้อากาศดีจังเลยนะฮะ
そうね。
นั่นสิวันนี้อบอุ่นกว่าทุกวันเลยเนาะ ว่าแต่พวกโนบิตะจังหาทางกลับบ้านได้หรือยังอ่ะ
その。
ยังหาไม่เจอเลยฮะ
そう。
เหรอถ้าอย่างนั้นลองขอพรจากท่านเทพธิดาดูไหมล่ะ
うん。
เอ้ยคุณพาซี่เคยพบท่านเทพธิดาเหรอฮะ
ええ。
เคยสิจ้า เอ้ยมีจริงเหรอ
そうね。
น่าจะประมาณ80 ปีที่แล้วมั้ง80 ปี
へえ。
โอ้นานขนาดนั้นเลยเหรอครับ ใช่ตอนที่ฉันอายุประมาณ10 ขวบแล้วมั้งตอนนั้นพี่ชายของฉันพาหญิงงามคนหนึ่งมาที่บ้านน่ะ หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นมาได้ไม่นานจู่ๆก็มีต้นไม้ยักษ์งอกออกมาจากพื้นดินน่ะที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยอะ
え？
ต้นไม้ยักษ์หมายถึงต้นไม้ต้นนั้นเหรอฮะ
ええ。
ใช่จ้ะ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนั่นแหละ
あれ？
แต่ต้นไม้นั่นมันใหญ่กว่าภูเขาอีกนะฮะมันงอกขึ้นมาตั้งแต่คุณยายอายุ10 ขวบจนตอนนี้มันใหญ่ขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
いいえ。
ไม่ใช่หรอก ต้นไม้ยักษ์นั่นน่ะใหญ่ขนาดนั้นตั้งแต่ตอนที่งอกออกมาเลยล่ะ มันโตมาขนาดนั้นทันทีทันใดเลยล่ะ ทุกคนในเมืองก็ตกใจกันหมดเลย เฮ้ยแบบนั้นเป็นใครก็ตกใจแหละฮะ
でもね。
แต่เรื่องที่ตกใจไม่ใช่แค่นั้นนะ ต้นไม้ยักษ์น่ะงอกขึ้นมาปัญหาการปลูกพืชไม่ขึ้นของเมืองก็หายปิดทิ้งเลยอะ
へえ。
อ๋อเพราะต้นไม้ยักษ์นั่นเหรอฮะ
きっと。
ทุกคนว่าอย่างนั้นน่ะเพราะเหตุนั้นทุกคนในเมืองต่างก็ยกย่องว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นท่านเทพธิดาน่ะ
すごいや。
สุดยอดไปเลยนะฮะมีเรื่องแบบนี้ด้วย
よーし。
งั้นถ้าได้พบกับท่านเทพธิดาอาจจะกลับบ้านได้สินะครับ
ああ。
ฉันว่าไม่มีประโยชน์หรอก
え？
อ้าวทำไมอ่ะ
その。
ก็มันตั้งแต่คุณยายยังเด็กอะ เวลาผ่านไปตั้งนานและอีกอย่างผลผลิตของพืชผลก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์ตามคำเยินยอด้วย
ええ。
งั้นเหรอ
ああ。
ถึงไร่ของเราจะปลูกพืชผลขึ้นนะแต่ก็ยังมีพื้นดินที่ปลูกพืชผลไม่ขึ้นด้วยอ่ะ ฉะนั้นคงไม่มีเทพธิดาอยู่แล้วล่ะพลังของต้นไม้ยักษ์ก็คงหายไปแล้วล่ะมั้ง
そねえ。
นั่นสินะ จู่ๆ แล้วตั้งแต่นั้นที่ฉันมาไม่เห็นเทพธิดาอีกเลยอะ
やっぱり。
หมายความว่าท่านเทพธิดาไปไหนซะแล้วเหรอฮะ
うん。
ก็คงงั้นมั้ง คิดดูดิ คนที่เป็นผู้ใหญ่เมื่อ 80 ปีที่แล้ว ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
はあ。
อีกอย่างคนในเมืองที่บอกว่าเคยเห็นเขาก็มีแค่คุณยายนี่แหละ
だけど。
แต่ไม่แน่ว่าอาจจะยังอยู่ก็ได้นะใช่ไหม
<laughs>
ใช่จ้ะ ก็เพราะท่านเทพธิดาตอนนี้คงปกปักรักษาเมืองนี้พร้อมกับต้นไม้ยักษ์อยู่แน่ๆเลย
ええ。
เอ้ยจริงเหรอ
よーし。
ดีล่ะ ผมจะลองไปดูแล้วกัน
おやもう。
ระวังตัวด้วยนะ
うん。
ครับ โอ้ น่าจะเป็นต้นไม้ยักษ์นั่นแน่เลย เอ้ยโนบิตะ
あれ？
อ่ะ ทำไมทุกคนมาพร้อมหน้า มีอะไรเหรอ เมื่อกี้พวกเราไปหาคุณพาซี่มาแล้วเขาก็บอกว่าเธอกำลังจะไปหาท่านเทพธิดาน่ะ
やれやれ。
ก็เลยไล่ตามมาไงล่ะ
それで？
แล้วไง ท่านเทพธิดา เจอไหมอ่ะ
よーし。
กำลังจะไปหาแล้วหาทุกคนไปด้วยกันเลยดิ
やれやれ。
แต่ฉันคิดว่าไม่น่าจะมีอยู่จริงนะ เออนะ ลองไปดูกันเถอะ โอ้ยยังอยู่ด้วย เอ้ย มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
やったー。
ท่านเทพธิดาแน่ๆเลย
ええ。
เฮ้ย ไม่จริงอ่ะ
すげえな。
ไม่น่าเชื่อจะมีอยู่จริงอ่ะ
おーい。
เอ้ย เทพธิดา ตะโกนเรียกงี้เลยเหรอ
あ、
อุ๊ย
ねえ。
นี่คุณคือเทพธิดาใช่ไหมอ่ะ ฮะ พวกเธอเป็นใครอ่ะ
こんにちは。
ผมชื่อโนบิตะ และนี่ก็ใจแอนซุนโอชิซุกะ
<laughs>
แล้วก็ Doraemon Doraemon เหรอ
ちょっと。
โนบิตะ เดี๋ยวก่อน
何？
อะไรอ่ะ คนนั้นน่าสงสัยแต่งตัวไม่เหมือนคนแถวนี้เลย
なんで？
ก็เพราะเขาเป็นเทพธิดาไงล่ะ
そうよね。
ก็ฉันก็ว่าแปลกนะ
ええ。
เฮ้ย ชิซุกะคิดอย่างนั้นเหรอ
やれやれ。
ไม่มีทางที่ท่านเทพธิดาจะมีตัวตนอยู่จริงหรอกนะ
おいおい。
ถ้างั้นเขาเป็นใครอ่ะ
そうだ。
จริงดิ รันจิก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามีคนแบบนี้อยู่
だからね。
ก็ถึงได้น่าสงสัยไงอ่ะ
よし。
ยังไงก็ลองดูท่าทีของเขาไปก่อนแล้วกัน เออ คุณเป็นใครอะครับ ฮัลโหล
あ。
เอ้ย เอ้ย ฉันชื่อวีน่า
あの
พวกเราเห็นคุณข้างๆต้นไม้ยักษ์ทำอะไรอยู่เหรอคะ คือว่ากำลังสำรวจอยู่นะ พอดีมีเรื่องสงสัยนิดหน่อย เรื่องสงสัยเหรอ
実は。
สภาพต้นไม้ยักษ์ดูแปลกไปนะ
ねえ。
ว่าแต่พวกเธออาศัยอยู่แถวนี้เหรอ
うん。
เอ้ย ตอนนี้ก็ใช่นะ ว่าแต่พวกเราถูกพายุพัดมาที่นี่นะครับ
そう。
พายุเหรอ งั้นพวกเธอก็ด้วยสินะ อ้าว
だけど。
แต่ว่านะ ไม่รู้ว่าที่นี่อยู่ที่ไหนสิ เอา อย่าบอกนะว่าเขาก็โดนพายุพัดมาเหมือนกันนะ ใช่ๆ Doraemon บอกว่าเป็น ยุคอื่นน่ะ
ええ。
ยุคอื่นถูกต้องแล้ว พวกเธอก็คงจะมาจากยุคอื่นเหมือนกันสินะ ฮะ
そうだ。
จริงสิ ถ้าคุณเป็นเทพธิดาก็ช่วยส่งพวกเรากลับไปยังยุคเดิมที่พวกเรามาหน่อยได้ไหมครับ
いいえ。
เอ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก
なんで？
เอ้ย ทำไมอ่ะ
実は。
ความจริงแล้วฉันก็ถูกพายุพัดมาเหมือนกันนะ นั่นไง เอ้ย ทั้งที่เป็นเทพธิดาน่ะเหรอ เออ ต้นไม้ยักษ์นี่ฉันเป็นคนปลูกเองอะ แต่ดูเหมือนว่ามันมีพลังอันรุนแรงเข้ามา มันจะอาละวาดอะ แล้วพอต้นไม้ยักษ์อาละวาด มันก็จะพัดนำสิ่งที่อยู่รอบไปยังยุคอื่นนะ เออ ก็หมายความว่าพวกเรามาจากยุคอื่นจริงๆอะดิ
ええ。
ก็ใช่แหละ แต่ว่านะ ต้นไม้ยักษ์อาละวาดแล้วพัดไปยังยุคอื่นเนี่ย พวกเราเพิ่งเคยเห็นนะ ต้นไม้ยักษ์นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
そうよね。
ใช่ ต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้มัน
あれ？
เออ ต้นไม้ใหญ่เหรอ
もしかして。
เออ นี่เหรอ หรือว่า เฮ้ย เป็นเมล็ดที่ใช้ในโครงงานอิสระเหรอ
え？
เมล็ดที่ใช้ในโครงงานอิสระอย่างนั้นน่ะเหรอ
実は。
คือว่าพวกเราปลูกเม็ดพันธุ์แปลกๆ เป็นโครงงานอิสระช่วงปิดเทอมหน้าร้อนนะคะ จะว่าไปมันโตขึ้นเร็วพรวดพราดเลยอะ ถึงจะไม่โตเท่าต้นไม้ยักษ์นี่ แต่ก็โตพอสมควรเลยนะ
ねえ。
เมล็ดเป็นยังไงเหรอ เออ มันเมล็ดมันมีลายน้ำวนขนาดประมาณนี้ละมั้งครับ
そうだわ。
นั่นแหละ เมล็ดต้นไม้ยักษ์
そんな。
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่ในยุคของพวกเธอด้วย ทำไมกันน่ะ เอ้ย ถ้าอย่างนั้นเป็นความผิดของโนบิตะดิ ถ้าโนบิตะไม่เก็บมาก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก เฮ้ย อะไรกันน่ะ
ちょっと。
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาตำหนิไอ้ว่าความผิดของใครนะ วิธีจะกลับไปยังยุคเดิมก็มีอยู่แล้วนะ แต่ว่า เอ้ย ทำยังไงเหรอ
でも。
เพียงแต่มัน ไม่มี เพียงแต่มีพลังไม่พอที่จะทำแบบนั้นน่ะสิ
え？
พลังเหรอ
ええ。
ใช่ ขาดไปอีก4อย่าง อย่างแรกคือพลังดึงดูด อย่างที่2คือพลังสร้างสรรค์ให้เป็นจริง อย่างที่3คือพลังมองทะลุอนาคต อย่างที่4คือพวกไฟหรือน้ำที่เรียกพลังธรรมชาติ เอ้ย พลังแบบนั้นพวกเราก็ไม่มีหรอก เอ้ย
ねえ。
นี่ Doraemon พลัง4อย่าง ใช้ของวิเศษทำขึ้นมาได้ไหมอะ เอ้ย นั่นสินะ ถ้าใช้ของวิเศษอาจจะพอทำอะไรได้บ้างก็ได้นะ แต่ว่า
ちょっと。その。
โนบิตะ นายคิดว่าเขาเป็นเทพธิดาจริงๆเหรอ
だって。
ก็เขาบอกว่าจะกลับไปยุคเดิมได้นี่นา
でもね。
ไม่รู้ว่าจะกลับไปได้หรือเปล่านะ แต่ไม่มีที่อื่นที่จะกลับไปได้แล้วนี่นา ถ้าเทพธิดาบอกว่าจะส่งพวกเรากลับ เราก็น่าจะลองขอให้เขาช่วยไม่ใช่เหรอ เอ้ยมันก็จริงอยู่นะ ลองดูก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนี่เนี่ย
そうだな。
นั่นดิ ยังไงดี
まあまあ。
อ่ะ ลองดูก็ได้ แล้วต้องใช้พลังอะไรบ้างนะ อย่างแรกคือพลังดึงดูดใช่ไหม แมวกวัก <laughs> พลังดึงดูด ถูกแย่งไปแล้ว เอ้า ต่อไป พลังสร้างสรรค์ให้เป็นจริง ปากกาสมใจนึก และเป็นไงต่อ ถูกแย่งไปเหมือนกัน <laughs> เอ้ย ไหวไหมเนี่ย อย่างที่3ก็คือพลังมอง ทะลุอนาคตใช่ไหม Time TV อย่าบอกนะ เออ ถูกแย่งไปเหมือนกัน <laughs> ไม่มีสักอย่างเลย งั้นสุดท้ายพลังธรรมชาติอะ พลังธรรมชาติก็ต้องเป็น กำไลข้อมือเรียกวิญญาณ แล้วเป็นไง ขอโทษครับ อะไรอ่ะ เอ้ย เวลาจำเป็นแบบนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนพวกเธอบอกว่ามีพลังงั้นเหรอ
もちろん。
เออ ก็ Doraemon เป็นหุ่นยนต์ในศตวรรษที่ 22 นี่นะ หุ่นยนต์เหรอ บอกว่าหุ่นยนต์ก็คงไม่เข้าใจหรอก ของวิเศษอะไรนั่นน่ะทำหายในยุคนี้เหรอ
それが。
ใช่ค่ะ พอมาถึงก็ถูกพวกสัตว์ป่า แย่งไปเลยอะ
ええ。
ถ้าอย่างนั้นก็น่าอยู่แถวๆนี้ละมั้ง สัตว์ป่าไม่น่าจะใช้ของวิเศษเป็นนี่ ถ้าลองหาดูก็น่าจะเจอนะ
よーし。
เฮ้ย งั้นพวกเราช่วยกันหาเหอะ ฮะ
だって。
ก็ถ้าหาเจอเราจะกลับบ้านได้นะ
ええ。
นั่นดิ ไปรวบรวมของวิเศษกันเถอะ
ありがとう。
โนบิตะชิซุกะขอบคุณนะ ช่วยไม่ได้ ถ้างั้นแยกย้ายกันไปในป่าแล้วกัน โอ้ย หาไม่เจอโว้ย
もう。
เป็นไปได้เหรอที่จะไม่เจอสักอย่างเลยอะ จริงๆก็หาเจอหลายอันนะ แต่เป็นของวิเศษอย่างอื่นหมดเลยอะ
うーん。
ไม่แน่คนในเมืองอาจจะเก็บไปแล้วก็ได้นะ
ええ。
เฮ้ย
大丈夫よ。
แต่เราคงอยู่เมืองนี้ไปสักพักอะ ก็น่าจะลองหาเจอแหละ
うーん。
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีอะดิ งั้นก็แปลว่าไม่ใช่แค่ปากกา งั้นก็แปลว่าไม่ใช่แค่ในป่าหรือภูเขาต้องหาในเมืองด้วยงั้นเหรอ เฮ้ย ที่กว้างขนาดนั้นจะหาเจอไหมอะ แต่ถ้าหาเจอพวกเราจะกลับไปยังยุคเดิมได้นะ
うん。
ถึงจะหาไม่เจอก็หาวิธีอื่นอีกก็ได้นะ
ええ。
ถ้าหาของวิเศษเจอแล้วเอามาให้ฉันนะ ตอนวันฉันจะอยู่ที่นี่
うん。
เข้าใจแล้วครับ
うーん。大丈夫だよ。
เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก Doraemon นายกังวลมากเกินไปปะเนี่ย มาหาของวิเศษเถอะ
そうだね。
วิธีอื่นแล้วอ่ะก็ต้องลองดูนั่นแหละ งั้นพวกเราก็คงอยู่ที่เมืองนี้ไปอีกสักพักแล้วนะ
ええ。
ใช่ ช่วยงานไปด้วย หาของวิเศษไปด้วย ดูท่าน่าจะมีอะไรทำมากมายเลยแหละ
よーし。
โอเค งั้นเอาตามนี้แล้วกัน
よし。
เอาล่ะ ก่อนอื่นเราสนิทกับคนในเมืองได้ก็น่าจะรู้อะไรบ้างแหละ เฮ้ย ไงรันจิ ไงบ้างฟาร์มตาดูมีชีวิตชีวามากเลยเนาะ เฮ้ยน้อง น้องลำ ตอนนี้ยุ่งอยู่ขอโทษนะ อ้าว <laughs> เราต้องเริ่มเก็บเอาของไปให้ชาวเมืองบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวทำหัวใจหน่อย ทำแต้มความสนิทหน่อย โอ้ยเดี๋ยวนะ เราลืมให้อาหารไก่มากี่วันแล้วเนี่ย ไก่จ๋าไม่สบายแล้ว โอ้ย ไก่ไม่สบาย โอ้โห ลืมไปเลยครับ ผมลืมไปเลยครับว่าเราซื้อไก่มา รู้สวัสดิ์โนบิตะ
おはよう。
มีอะไรเหรอ
すごいよ。
อีก2วันมีเทศกาลนะ เทศกาลขอบคุณเหรอ เราต้องให้คุกกี้เพื่อถ่ายทอดความรู้สึก ความขอบคุณในทุกๆวันนะ
何？
คุกกี้เหรอ คุกกี้แค่มีแป้งสาลีกับเนยแล้วก็ไม้นวดแป้งก็ทำได้แล้วล่ะ อีก2วันถ้ามอบคุกกี้ให้ คนในเทศกาลขอบคุณถัดไปจะได้ ของตอบแทนจากคนที่สนิทที่สุดนะ อ๋อ คนอื่นเขาให้อะไรกันบ้างอะ ให้ใครกันบ้างอะ เมื่อกี้ไปบอกร้านขายของชำมาทีลำจังบอกว่าจะให้รันจิคุงดูกระตือรือร้นเลยล่ะ ก็รู้สึกเป็นแบบนั้นทุกทีอะนะ รันจิคุงบอกว่าจะทำคุกกี้ไว้เยอะเลย ผมเป็นรันจิเลยเนาะ เอ้ยโนบิตะลองทำลอง โนบิตะก็ลองให้ด้วยดิ
そうだね。
น่าจะลองคิดดูนะ ไว้เจอกันนะ เมื่อกี้ Doraemon บอกว่าอะไรนะ <laughs> มีเนยมีอะไรนะ มีไม้นวดแป้ง มีเนยมีแป้ง มีไม้นวดแป้ง เฮ้ยเดี๋ยวไก่จ๋า เราไม่ได้ให้อาหารไก่เลยอ่ะ ไม่สบาย เดี๋ยวต้องไปซื้อยาแล้ว จันทร์อังคารพุธศุกร์ วันนี้ปิด
ありがとう。こんにちは。
เจอใครตอนนี้ก็คุยหมดนะครับ อะอะไรเนี่ย
あれ？
โนบิตะคุงเป็นอะไรมาเหรอ เป็นแผลหรือเป็นหวัดแต่ท่าทางแข็งแรงดีนี่หรือว่าแกล้งทำเป็นไม่สบาย ฮะ เอ้ยคุณหมอโลคอสใจเย็นก่อนนะคะ นั่นดิเป็นอะไรมา โรงพยาบาลนี่ขายอะไรบ้าง ไหมครับ
そうだな。
ขายเครื่องดื่มฟื้นพลังกายแน่นอนฉันทำเองกับมือเลยนะ เอ้ยไม่น่าไว้ใจยังไงไม่รู้แฮะ
まあまあ。
ถ้าอยากได้ก็มาหาฉันตลอดนะรับประกันประสิทธิภาพสบายใจได้ แต่ถ้าจัดการสภาพร่างกายได้โดยไม่ต้องพึ่งของแบบนั้นก็ดีที่สุดไปเลย หมอมียารักษาไก่ไหม
今日はどうしたんだい？
นายโนบิตะซื้อเครื่องดื่มอะไรไหม นี่ไงยาสำหรับสัตว์ อะเครื่องดื่มโลคอส 8,000 เลยเหรอ ซื้อมาอันหนึ่ง ไก่ป่วยครับ ถ้าจำเป็นต้องซื้อยาก็มาได้นะ คุณเซลูน่าครับ ฉันชอบประกาศประมาณนี้สบายดี ไก่จ๋าพี่มาแล้ว อุ๊ย <laughs> ลืมซื้อปุ๋ย ขอซื้อปุ๋ยหน่อยครับ หาปุ๋ยธรรมดามาก่อน50หมดครับ <laughs> หมดตูดอีกแล้วครับ และแล้ววันเสาร์ที่14ก็มาถึงนะครับ เป็นวันเทศกาล เทศกาลขอบคุณฤดูใบไม้ผลิให้คุกกี้คนที่ชอบ อาจจะได้ของตอบแทนจากคนที่เราให้ของในช่วงฤดูหนาวก็เป็นได้ แล้วตอนนี้ผมยังทำคุกกี้ไม่ได้ก็น่าจะเป็นปีหน้าละมั้งเพราะตอนนี้เรายังไม่มีห้องครัวเลย ในเมื่อเราให้คุกกี้ไม่ได้นะครับงั้นเราเอาดอกไม้ไปให้เขาดีกว่า ใครเนี่ย ชิคเอาไอ้นี่ไป ขอบใจนะโนบิตะ เอาหน่อไม้ไปไอ้เคน ขอบใจนะ บ้านน้องลันน้องลำ คุณยายครับเอาลูกบิวงะไป นี่ เอาหมออะไรดีหมอเห็ดไป
ありがとう。
がとうございます。ありがとう。
นี่ไงทีลำ ขอบใจนะพิตะ นายกเทศมนตรีครับ เอาเห็ดไป อ๋อ นี่ไงน้องอยู่นี่ ดูสิอากาศดีมากเลย เอาดอกไม้ไป
ありがとう。
ทีนี้เหลือ โอ้โห ป่าตัดฟืน เหลือเจ๊ร้านปลากับ คุณเซลูน่า อุ้ย ชิซุกะ ดอกไม้ไหม
ありがとう。
Doraemon ไปไหนละ
ありがとう。
เดี๋ยวเราไปดักคุณเซลูน่าก่อน อ้าวเขาไปไหนแล้วอะ อ๋อ นี่ไง ไงครับ คือเหมือนจะเหนื่อยอยู่นิดหน่อย ดอกไม้ ดอกไม้ครับ เสร็จแล้ว อุ้ย เจร้านปลาเขากลับบ้านแล้วอะ นี่ไงเจ
どうも。
ขอบคุณนะ และแล้วเทศกาลก็ หมดลงนะครับ วันนี้เราไม่ได้ให้คุกกี้ใครเลย เพราะเราไม่สามารถทำได้ ยังไม่มีครัวนะ อาจจะต้องเป็นปีหน้า